จุดเริ่มต้นต่อไปของการเดินทางครับ ผมจะเริ่มจากผานกเขานะครับผมไปวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 37 นาที ระยะทางอยู่ที่ 28 กิโลเมตรนะครับ เพราะนั้นระยะทาง 37 นาทีกับระยะเวลา 37 กิโลเมตร เส้นทางน่าจะยากนะครับผม เพราะว่าใช้เวลาเยอะกว่าปกติ GPS จะจับอยู่ที่ 1 นาทีต่อ 1 กิโลเมตรนะครับ แต่ตรงนี้ใช้เวลาช้ากว่าอยู่ประมาณ 10 นาที ผมคิดว่าเส้นทางที่เข้าไปน่าจะนะครับยากกว่าเดิม ข้างหน้าผมคือผานกเขานะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ผมไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะครับ วัดถ้ำแสงธรรม เดินทางไปด้วยกันครับผม ตอนนี้เป็นเรื่องตลกครับ ย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ย้อนกลับไปทางเดิม วัดถ้ำแสงธรรมจะขึ้นอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อกี้เราออกมาจากขอนแก่นมาที่เลย ตอนนี้จากเลยก็กลับไปที่ขอนแก่นเป็นเส้นทางเดิมครับผมอ๋อ เคยดูแล้วไหนๆก็มาแล้วนะครับผมก็คือเที่ยวให้ครบ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ต้องเดินขึ้นเขาอีกนะครับ <laughs> ฮะหาเจอแน่นอนค่ะ หาเจอแน่นอนนะฮะ
ขอให้เขาปิดได้ไหม
ขอให้เขาปิดได้ไหม <laughs> ก็เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 ไปอยู่นั่นประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็บ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่โมงบ่ายสี่โมงก็ใช้เวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงเดินทางเข้าตัวจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้พี่เบิ้มบังถนนมิดเลยนะครับ ข้างหน้า เจอเส้นโค้งนะครับ ไม่พอขึ้นเขามานะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น สัมผัสได้ถึงความแตกต่าง หรือผมเปิดแอร์เย็นก็ไม่รู้ โอเค ข้างหน้าว่างครับ แต่เป็นเส้นทึบนะครับ <laughs> เป็นทางโค้งข้างหน้าว่างพอดีนะครับ ขี่ตามพี่ใหญ่ลำบากนะครับ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นทาง กลับไปเส้นทางเดิมนะครับผ่านอุทยานแห่งชาติภูผาม่านเหมือนเดิมที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ วิวบรรยากาศสองข้างทางนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผมสวยงามมาก ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ ก็เพิ่งผ่านหน้าฝนมานะครับผมตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวนะครับอากาศที่นี่เมื่อวานผมขับตอน เย็นนะครับประมาณ 4 โมง 16 นาฬิกานะครับอากาศเย็นนะครับ วันนี้ใช้เส้นทางนี้คุ้มครับผมเป็นรอบที่2 4 <laughs> เที่ยวนะครับเส้นทางนี้ แล้วการเดินทางเราไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่แรกว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้างนี่ครับผม ชอบรถ ขนส่งคันนี้มากครับเขารู้ว่าเขาขี่ช้านะครับเขาจะแอบซ้ายให้เลยนะครับ
ทางโค้ง
เขาจะแอบซ้ายให้เลยผมสามารถเร่งแซงได้นิดนึงโอเคเข้าช่องต่อมาครับ การขับขี่ครับผม ขอบคุณน้ำใจของคนที่ขับขี่ร่วมทางครับเขาขนส่ง เขาช้านะครับเขาแอบซ้ายให้นี่เป็นมารยาทที่ดีนะครับ ส่วนบางคนพี่ใหญ่บางคนนี่ นะครับอันนี้โทษเลยนะครับผมก็คือไม่ยอมให้เราแซงนะครับผมขี่ชิดเลนขวาไว้ตอนนี้ผมไม่สามารถแซงได้นะครับถึงพี่เขาจะแอบให้เพราะเข้าสู่ทางโค้งอันตรายนะครับอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน ใครใจร้อนบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ใครใจดีบ้าง นี่เราติดทางโค้งนะครับโน่นพี่ใหญ่อยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเป็นอย่างที่บอกครับเป็นเส้นทางขนส่งนะครับผมสินค้าทางการเกษตรนี่เอากล้วยมาเต็มรำเลยนะครับ ข้างหน้าผมน่าจะแซงได้ไหมสองคันแต่ว่าเห็นเนิน ไม่กล้าครับโอ้พี่ใหญ่แซงก่อนเลย พี่ใหญ่แซงก่อนแต่ว่าข้างหน้าเป็นเนินที่ผมมองไม่เห็นนะครับโอเคไปกับพี่เขาด้วย โอเคน่าจะแซงยาวๆได้ครับสองคัน ขอบคุณครับ สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับผมที่อยู่ตามภูเขาก็จะมี ถ้ำนะครับผมสองก็จะเป็นวัดส่วนมากชื่อสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจะเป็นวัดถ้ำนะครับ วัดถ้ำ แล้วก็ตามด้วยจุดๆๆชื่อนั้นๆไปนะครับผมเคยสังเกตไหมครับเวลาเราไปเที่ยวกันส่วนมากจะเป็นวัดถ้ำถ้ำพระ อย่างเราไปเที่ยวเมื่อกี้คือ วัดถ้ำพญานาค นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นวัดถ้ำผาเจาะ ถัดมาก็จะเป็น วัดถ้ำอะไรนะ
เอราวัณ เอราวัณ
วัดถ้ำเอราวัณนะครับผมเพราะนั้น สถานที่เป็นความเชื่อทางศาสนานะครับผมก็มี วัดนะครับไปประดิษฐานองค์พระพุทธรูปไป ประดิษฐานให้ประชาชนนักท่องเที่ยวขึ้นไปสักการะแล้วก็ขึ้นไปบูรณะเพื่อที่จะ ให้มีความเจริญนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตัวต่อมาตามสถานที่ท่องเที่ยวตามอุทยานก็จะเป็นป่าไม้และก็น้ำตก นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเอกชนสร้างขึ้นนะครับสถานที่ต่างๆตอนนี้เวลา 14:20 น.นะครับผม รถจะยังไม่เยอะนะครับอย่างเมื่อวานผมมาช่วงประมาณ 4-5 โมงนี้คือรถยนต์เส้นนี้ก็จะค่อนข้างที่เยอะการขับขี่ก็เป็นเลนสวน2เลนนะครับ เป็น2เลนสวนกันเพราะนั้นการจะแซง
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย นทพ ถนนสปก.ขก 46908
ตามนั้นครับยาวมากผมจำไม่ได้ครับผม <laughs> ตามนั้นเลย ความโชคดีของการเดินทางทุกวันนี้ครับก็เราไม่รู้ทุกเส้นทางนะครับเราก็ อาศัย GPS นะครับน้องสิริ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย นทพ ถนนสปก.ขก 46908
โอเคเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ขับต่อไปบนซอย นทพ อีก 9 กิโลเมตร
มี9กิโลนะครับ แต่ระยะทางก่อนที่จะถึงวัดอยู่ที่19กิโลนะครับเส้นทางเส้นนี้จะมีความยาวอยู่ที่9กิโลเมตรก่อนที่จะไปบรรจบถนนเส้นอื่น
เขาทำเพิ่งเสร็จใหม่กัน
ถนนเพิ่งเสร็จนะครับต้อนรับผมเข้ามาเลยนะเนี่ย ผมเป็นคนแรกที่มาขี่ถนนเส้นนี้
ขี้หมูเอ้ย
<laughs>
เกินไป
ผมเป็นคนแรกนะที่มาประเดิมนะครับผมเปิดถนนเส้นนี้ให้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ช่วงนี้อยู่กันยาวๆนะครับเพราะเป็นวันหยุดยาว4วันผมก็มีโอกาสนะครับผมเคลียร์งานยังไม่เสร็จนะครับต้องรีบมาเที่ยวนะครับผมเพราะว่า ใจจะขาดแล้วเอ้ย ความสุขคือการเดินทางครับความสุขคือการท่องเที่ยว อย่างที่บอกครับผม หาเพื่อนใหม่ไปเที่ยวกันตามเพจของผมที่ตั้งขึ้นนะครับตอนนี้ยังขาดเพื่อนๆนะครับยังขาดเพื่อนๆที่จะติดตามหรือเป็นเพื่อนที่เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะครับผม การท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีสถานที่เที่ยวเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจท่องเที่ยวในแบบ adventure เบาๆอย่างผมนะครับผมสามารถพูดคุยกันได้นะครับไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เส้นทางที่เราเข้ามาดูตาม GPS นี้เป็นเส้นตรงยาวๆเลยนะครับ เป็นเส้นตรงยาวๆเลยแล้วก็ ผ่านน่าจะเป็นภูหรือเป็นป่าเล็กๆไม่ใช่ป่าใหญ่นะครับแต่ว่าไม่สูงนะครับแล้วก็ถนนพื้นที่ยาวเลยนะครับ9 กิโลนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าถนนเส้นนี้นะครับผมเป็นเส้นเฉพาะจิตหรือเฉพาะทางนะครับเพราะว่าไหลทางไม่มีแล้วถนนความกว้างนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผมดูแล้วก็น่าจะประมาณสัก4 เมตรนะครับ
ทำใส่วัดนี่เหรอ
ไม่ใช่น่าจะเป็นถนนเชื่อมเพราะว่าวัดอีก19อีก15 กิโลไม่น่าจะใช่นะครับหรือใช่ก็ไม่รู้ นะครับลองขี่กันไปดูอ้าวเหินฟ้า ไม่เหินโอ้ด้านข้างวิวสวยมากครับผมเป็น ต้น
ปลาสัก
ป่าต้นสักนะครับผมด้านข้างต้นสักกำลังใหญ่กำลังสวยเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้างหน้าก็เป็น
กระถินดิน
ป่าระเมาะ กฐินนะครับผมเหมาะสำหรับการมาเก็บเห็ด ใช่ป่าแบบนี้น่าจะมีเห็ดเยอะมากนะครับเพราะว่า เป็นป่า ลาบๆนะครับเป็นพื้นที่ราบแล้วก็ เป็นพื้นที่เรียบเผื่อเราโชคดีเราอาจจะเจอช้างไหม
อืม
<laughs> ใครอยากเจอช้างบ้าง
เห็นได้ ไม่มีใครอยากเจอช้าง
นะมีพี่ใหญ่มา1คัน นะครับ อาขี่มานี้จะเป็นรถคันที่2แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันที่3นะครับการขี่รถเข้ามานี่ ผมว่าโอเคขี่ง่ายครับผมเส้นทางโอเคนะครับผมดูทึบๆแต่ถนนเป็นเส้นตรงดูโล่งนะครับ
แสดงว่ารถไม่ค่อยผ่าน
เป็นเส้นเฉพาะกิจครับน่าจะเป็นเส้นเฉพาะกิจที่เป็นเชื่อมระหว่าง อะไรก็ไม่รู้ เพราะผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆลองมาขี่ดูได้ครับผมเนี่ยถ้ามอไซค์มานี่เจ้าเดียวเลยเนี่ย ขี่ตรงๆนะครับเจ้าเดียวเลยนะโอเคข้างหน้าน่าจะออกจากป่าแล้วครับ น่าจะเป็นเขตชุมชนเพราะผมเห็น แตนแตนแตนผมเห็นเสาไฟ นะครับ
ตัดอ้อย
เสาไฟในป่าอ้อย
ตัดอ้อยไหมลูก อ้อยกินอ้อยไหม ดูสลบแล้ว
โอ้ข้างๆทางก็ชุมชนนะครับผมเป็นเขตชุมชนก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ
จะไปยังไงอะลูกเดี๋ยวก็ได้ลงแล้วลูก
บ้านหนองหญ้าป้องนะนี่วัดสว่างแสงธรรม
เลี้ยวนี่เหรอ
มันไปได้ เมื่อกี้เราผ่านเส้นทางที่สามารถไปได้นะครับผม GPS บอกให้เรามาทางนี้เพราะว่าระยะทางน่าจะ ทำเวลาได้ใกล้กว่านะครับนี่ ดูครับผมสองข้างทางอย่างที่บอกครับผมก็จะเป็น ไร่นะครับผมด้านขวามือของผมเป็น ป่ายูคาลิปตัสนะครับต้นใหญ่มากน่าจะอายุหลายสิบปีนะครับส่วนด้านข้างก็
วิวแถวนี้ดำดีเนาะ
จะเป็น
สวนอ้อย
สวนอ้อยนะครับ
นี่อ้อยน้ำตาลหรืออ้อยที่กิน
แหม อ้อยที่เขาไปทำน้ำตาล เห็นไหมครับผมอย่างที่บอกครับถนนเส้นนี้สวยนะครับเส้นตรงมาตลอดทางเลยนะผมยังไม่ได้เลี้ยวไหนเลยนะครับเนี่ย ระยะเวลา9 กิโลเมตรอย่างที่ GPS นะครับบอก ไม่มีเลี้ยวเลยนะครับไม่มีเลี้ยวทางตรงนะครับสวยงามมากนะครับถ้าเป็นถนนที่เส้นใหญ่กว่านี้น่าจะทำความเร็วได้เยอะกว่านี้นะครับผมสัมผัสบรรยากาศข้างๆทาง นะครับ หน้านี้น่าจะเป็นหน้าผลไม้ป่านะครับหมักเล็บแมว
อืม
เราจอดเก็บหมักเล็บแมวก่อนไหม
ไม่มี
นี่ เพื่อนๆรู้จักหมากเล็บแมวไหมครับ เพื่อนๆรู้จักหมากเล็บแมวไหม นะครับเป็นผลไม้ขึ้นชื่อตอนเด็กๆที่ผม ได้กินบ่อยที่สุดนะครับ <laughs> นี่ไงโรงโม่หิน มันมีโรงโม่หิน
โทรศัพท์
นะครับเพราะนั้นเส้นทางเฉพาะกิจน่าจะเป็นโรงโม่หินผมว่า ข้างในนะครับเพราะว่าดูถนนแล้วนะครับ แล้วก็สองข้างทางลายข้างทางนี้จะเป็นฝุ่นเหมือนฝุ่น
โม
เหมือนฝุ่น ปูนเศษปูนเศษหินนะครับ
รถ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 
ข้างหน้าครับผมก็ ฝนตก <laughs> มาช้ากว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ โอเคเราน่าจะปิดน้ำให้นิดนึง เราน่าจะปิดน้ำให้นิดนึงขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่แอบให้ผมหน่อยก็ดีนะ นะครับผมก็นี่ครับผมขอบคุณพี่เบิ้มน้ำใจดีมากนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นรถคันใหญ่แล้วก็ปล่อยน้ำช้านะครับวันนี้ขี่รถมาเห็นน้ำใจของพี่เบิ้มเยอะนะครับ ขี่รถมาเห็นน้ำใจของพี่เบิ้มเยอะ
จ้า
เขาช้า
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนพ
มื้อ มื้อแรงจังใด ตอนนี้รู้ไหม
บางครั้งนะครับ GPS มาเส้นทางที่เราใกล้แต่ไม่ใช่เส้นทางที่สะดวกนะครับ
พ่อบอกให้เลี้ยวไปตรงนี้พ่อเลี้ยว
เมื่อกี้มีป้ายบอกทางที่อยากขึ้นเข้าไปวัดถ้ำแสงธรรมที่เป็นถนนลาดยางนะครับแต่เส้นนี้เข้ามาเป็นถนนนะครับ ที่คุกหินคุกนะครับ <laughs> ใช้ระยะเวลาระยะทางอีกอ๋อไกลอยู่นะครับ9 กิโล นะครับ9 กิโล นะแต่ข้างหน้าน่าจะไปเจออ๋อนั่นไง
ถนนมันตรงมา
ข้างหน้าน่าจะเป็นถนนที่เป็นเชื่อมกันเมื่อกี้ครับผม ไม่เป็นไร พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศนะครับเกษตรกรของชาวขอนแก่นนะครับอำเภอสีชมพู
หลุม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 
ว่า
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยนทพ.
ขอบคุณค่ะ อีก300 เมตรให้เลี้ยวขวานะครับ พอเราเดินทางมานะครับตามสถานที่ต่างๆเราก็เห็นอาชีพต่างๆนะครับผมส่วนมากอาชีพของชาวบ้านหรือคนไทยนะครับเป็นเกษตรกรนะครับ ตรงนี้ปลูกอ้อยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยนทพ.
พื้นที่ ขอบคุณครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับผมทางมาเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ต่างกันนะครับ
ขับต่อไปบนซอยนทพ.อีก1 กิโลเมตร
พอเราไปเจอตรงนั้น เราถึงจะเจอถนนคอนกรีตอีกรอบหนึ่ง นะครับอีก1 กิโลเมตรนะครับตาม โอ้วันนี้หมอกมาแล้วครับผม ด้านขวามือมีสวนมะละกอและก็ข้าวโพดนะครับ
สวนมะละกอนะ
เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะ เห็นไหมครับผมอย่างที่บอกครับผมเราเดินทางเราก็ได้เจออะไรหลากหลาย
นี่ดีหน่อยถนน
เราเดินทาง ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับผม เราไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของเราได้หมดแน่นอนว่าเพื่อนๆทุกคนต้องมาสัมผัสเองนะครับ ตรงนี้เข้าเขตชุมชนโอ้โหตามแผนผังนี้ จัดได้สวยมาก ถนนนะครับผมถ้าตามดูตาม GPS นะครับถนนจะจัดสรร เหมือน
อีก 200 เมตร
บ้านจัดสรร
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยนทพ.
นี่ครับผมเป็นภาพ การจัดสรรของที่ดินชุมชน
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบน
นะครับ อย่างสวยงามนะครับผมก็คือเป็นพื้นที่เหมือนบ้านจัดสรรเลยเหมือนพื้นที่จัดสรรให้นะครับตรงนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเหมือนหมู่บ้านอะไรนะ ท
ขับต่อไปี่บนซอยนทพ.อีก2
เขาจัดสรรให้อ่ะ
กิโลเมตร
เป็นหน่วยงานที่เขาจัดสรรให้อ่ะเพราะว่าการออกแบบผังเมืองออกแบบผังบ้างได้สวยงามนะครับทั้งที่เป็นชุมชนชนบทนะครับ บ้านผาสุกนะครับ นี่ น่าจะเป็นข้างในน่าจะเป็นบ้านผาสุก ตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น ข้างหน้าผมน่าจะแซงไม่ได้ <laughs> ถ้าพี่แกไม่ยอมหลบนะครับถ้าพี่แกไม่หลบผมแซงไม่ได้นะครับ แกเล่นใหญ่ครับถนนเลย
อาปากใส่เลย
<laughs> เดี๋ยวยิ้มให้ผมด้วยนะครับข้างหน้ายิ้มให้ผมด้วย
ไม่แยก เขี้ยวหรอกก็ยิ้มทำไม
อยู่ที่มุมมองครับอยู่ที่มุมมอง ผมว่าพี่เขาไม่หลบนะครับ
ดูล้อค่ะที่จะลงให้
ดูครับผมโหคันใหญ่มากนี่มองหน้าเราด้วยปะ ต้องไปตามพี่เขาครับทำไงได้เขาใหญ่ เราตัวเล็กๆครับเสียงเล็กๆเราจะไป เบ่ง ใส่พี่ใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ ตรงไปได้ไหมอ่ะตรงไปได้ไหม เย้ไม่ตรงเลย
ถนนจะอยู่ไหน
ก็นี่แหละเราก็จะเลี้ยวกับเขานี่แหละ เลี้ยวอ๋อนี่คือการขับรถนะครับผมก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
อย่างเงี้ย
ก็หลบให้นะ
แกก็มีมารยาทนะครับผมแกมารยาทดีแกหาที่หลบให้ผมนะครับผมโอเค วันนี้รู้สึกขับรถมีอมยิ้มไปตลอดทางนะครับเจอพี่ใหญ่หลบให้ตลอดนะครับผม รู้สึกว่าเป็นคันที่4นะครับผมที่หลบให้ระหว่างเส้นทางนี้มานะครับ แต่บางเส้นทางครับไม่หลบ เราจะแซงมันเบียดเราด้วยนะครับผมอันนั้นแย่นะครับผมอันนั้นไม่ดีอย่าหาทำนะครับพี่ใหญ่ครับ ตอนนี้เส้นทางสะดวกแล้วครับเอ้าผมไปหายไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ปรับศูนย์กลางอ๋อนน <laughs> ผมนึกว่าผมหายไปไหน
เน็ตมันหายไง
ไม่ใช่ มันโหลดไว้แล้ว โอเคเหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ นี่ไงทางวัด ถ้ำ พระธาตุเกศแก้วคนละวัดนะครับ
ชื่อว่า
คนละวัดนะ โน่นเห็นไหม
อะไรนะชื่ออะไรนะ
วัดถ้ำแสงธรรมมองเห็นแล้วครับ
ถ้ำเกตแก้ว
ตอนนี้ผมมองเห็นด้านซ้ายมืออ๋อด้านขวามือมีต้นมะขามหวานนะครับสวนมะขามนะครับกำลังสวยเลยนะครับผมเข้าโค้งหักศอกครับผม เจอ โน่นเลยครับผมถ้ากล้องมองเห็นนะครับระยะไกลๆนะครับมองเห็น วัดถ้ำแสงธรรมเรียบร้อยนะครับ แต่ถนนผมยังอ้อมอยู่แต่ว่า ตามพิกัดสายตาหรือกล้องถ้ากล้องมองเห็นนะครับก็จะเห็นวัดถ้ำแสงธรรมอยู่ที่ บนภูเขานะครับ บนภูอะไรไม่แน่ใจไม่รู้ไม่เคยมานะครับนี่เห็นป้ายแล้วอีก 2.8 กิโลเมตรใน GPS บอก 2.9 นะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับผมโอเค เป๊ะเป๊ะนะครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
นี่ บรรยากาศการเดินทางครับผมถนนที่เข้ามา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไหน
เลี้ยวยังไม่ได้ครับ มันยังไม่ถึง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นสิริแล้วโมโห โอเค
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
นึกถึงบ้านขึ้นมาทันทีเมื่อก่อนตอนเด็กๆครับผม ตัดอ้อย ตอนเด็กๆนะครับต้องไปตัดอ้อยเพื่อที่จะหารายได้ซื้อกับข้าวนะครับ วันแรกที่ไปตัดอ้อยนะครับผมไม่มีแม้แต่ถุงมือนะครับผมเขาใช้มีดขอมีดตะขอนะครับผมสำหรับการตัดอ้อย ผมไม่มีมีดนะครับวันแรกที่ไปตัดใช้มีดอิโต้นะครับ ไม่มีถุงมือไม่มีมีดนะครับ การเดินทางไปตัดอ้อยครั้งแรกของผมไม่รู้แค่ว่าอยากได้ตังค์นะครับผม ใช้มีดอิโต้ทีนี้ คนที่เขาเคยไปตัดอ้อยนะครับผม เขาสงสารเขาเอาถุงมือเก่าๆขาดๆให้คู่หนึ่งนะครับผมแต่วันนั้นโชคดีครับตัดได้ครึ่งวัน นะครับไม่ได้ตัดต่อ เพราะอะไร เจอไฟไหม้นะครับมาพอดี เจอไฟไหม้ป่านะครับผมเข้ามาที่ป่าอ้อยนะครับวันนั้นผมก็เลยไม่ได้ตัดก็เลยโชคดี แต่คำว่าโชคดีครับผมในตามเนื้อตามตัวตามหน้าตานะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรป้องกัน ใบอ้อย บาดเป็นแผลเต็มเลยนะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับวันต่อมา นะครับผมก็ ไปหาผ้าเก่าๆมีดขอเก่าๆนะครับมา ทำการรับคมแล้วก็เตรียมถุงมือ นะครับผมแต่ปัญหาที่เจอครับไม่ได้สางใบอ้อยครับผม แต่เป็นสางน้ำอ้อยเพราะโดนไฟไหม้นะครับ เหนียวมากนะครับตัดได้เร็วขึ้นแต่ค่าแรงถูกลงนะครับเพราะว่า เป็นอ้อยที่โดนไฟไหม้ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับ ค่าแรงถูกลง นั่นเป็นประสบการณ์ตอนเด็กๆนะครับพอผมมาเห็น
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ป่าอ้อยแล้วก็นึกถึงนะครับผมให้กำลังใจชาวบ้านให้กำลังใจชาวเกษตรนะครับผม เติบโตบนเส้นทางที่แตกต่างกันผมทำไม่ไหว <laughs> ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ข้างหน้านี่
โอเค นะครับผมตอนนี้เราถึงปากทางเข้านะครับวัดถ้ำแสงธรรม เนาะ ใครก็ช่างนะครับผม หาสถานที่นะครับ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเค400 เมตรนะครับผมดูข้างหน้าเราจะเจอวัดที่อยู่บน หน้าผานะครับ ของภูเขา วัดถ้ำแสงธรรม ตามสองข้างทางมีสวนลำไยนะครับมีผลไม้ต่างๆและก็พืชผลต่างๆขี่เข้ามาเจอพระ ถังพระอะไรนะพระสังกระจายนะครับผม รอต้อนรับเข้า นักท่องเที่ยวอยู่ที่ปากทางเข้านะครับข้างบนก็จะเป็นถ้ำ อ๋อลอง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวาถึงแล้วนะครับผม สถานที่ วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เดินทางมาพร้อมกันครับผม พูดคุยกันตลอดทางจะได้ไม่ง่วงนอนเวลาขับขี่รถนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน บน นะครับผม เดี๋ยวเจอกันบนวัดนะครับ โอเคครับ